สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาเล่น Pop It ทอสวยมากเลย ต้อง
ว้าว มามีจะถามนะ มี Pop It ท่อหรือว่า Pop Two กี่อันคะนับซิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรูดมันไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมรูดแป๊บนึงนะ
อ่ารูดเก็บก่อนแล้วก็บอกด้วยว่ามีกี่อันแล้วก็มีสีอะไรบ้าง
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรูดอันนี้กลับด้วย แต่ยังไม่รูดนี้กลับเดี๋ยวนี้กลับ
โอเคค่ะ
อันนี้รูดกลับง่ายมากถ้าถ้าฝั่งเล็กๆอ่ะ ต้องอันนี้ เราไปเรื่อยๆเหมือน แต่เหมือนเหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนมันเหมือนเหมือนสลามเลยอ่ะ เหมือนสลาม
ค่ะ
เดี๋ยวผมไปเลี้ยงไว้ก่อน
ไหนนับสิคะ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วมีสีอะไรบ้าง
ฟ้าเขียวส้มแดง
อ่า แล้ววิธีการเล่นล่ะคะเล่นยังไงเอ่ย
อย่างนี้นะ
โอ
ยาว้มากอุ้ย
มันมีประโยชน์ไหมคะ Pop It ท่อค่ะ
มีประโยชน์
มีประโยชน์ยังไงคะ
บริหารข้อมือ บริหารข้อมือ
นิ้วมือได้ไหม
นิ้วมือก็ได้นะ
มันช่วย กล้ามกล้ามอะไรนะเขาเรียก
กำมัดเล็กกำมัดเล็ก กับมัดใหญ่
โอเคไหนเล่นให้ดูหน่อยว่ามันทำเป็นรูปอะไรได้บ้าง นั่งดูดินั่งเล่นดีๆนะคะแม่จะได้ถ่ายคลิปให้ด้วย ว่าลูกทำเป็นรูปอะไรได้บ้าง
เป็น half circle ก็ได้
โอ้ half circle
มันสามารถเป็นรูปวงกลมได้
เอาเป็น circle
หรือว่าเป็น
หรือว่า triangle หรือเปล่า
triangle จริงๆ
Yes แล้วมันสามารถเปิดไฟได้ด้วยหรือเปล่า ว้าว มีไฟกี่แบบคะ
หนึ่ง เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ดู
ไหนกดให้ฟัง มีแบบกระพริบ
นี่ อันนี้กระพริบเล็งอันนี้กระพริบ
กระพริบช้า
แบบ อันนี้อันนี้หยุด
แล้วก็มีหยุดกระพริบด้วยนะคะ แล้วสามอันนี้สามอันนี้มีไฟไหมคะ ใน
มี
ในกดโชว์ไฟทั้งสี่ดวงเลยได้ไหมคะ
สี่ดวง
ไหนกดโชว์หน่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย ไหนปุ่มกดมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ดำดำ
อ่าดำๆกดเด็กๆสามารถกดได้เลย ไหนกดโชว์ทั้งทั้งสี่อันเลยค่ะ
นี่
ว้าว
นี่นี่ก็มี
อ่าสวยจังเลย
นี่ อันนี้ก็มันยืดนี่แล้วก็สามารถสับความจริงนี่
แล้วพี่ไมกี้ชอบสีไหนที่สุด
สีนี้มันมามิ
เอาทำไมชอบสีมาโดมิเล
นี่มันเปิดสามารถชม
ย สีฟ้าเรนโบว์
ดูนะมันนี่มันสามารถส่องในมืดมืดได้นะ มันสามารถส่องในมืดมืดได้
จะเข้าถ้ำอีกแล้วเหรอคะ
เขาทำพวกมันจะส่องมืดมืดได้
Oh no
มันแตก กดไฟให้ดู
เมื่อกี้เจ็บหัวไหมคะ
มี
เพราะว่าผมสูงขึ้นผมต้องระวังนะ
เจียวจีเว่
กดสีเขียวด้วย
ไม่ทานหมดนะ
<laughs> สงสัยมันบอมเมื่อกี้แน่มามีว่า ไม่เป็นไรเล่นเล่นสามอันนั้นก็ได้
มันสามารถส่งนี้ได้นะ เดี๋ยวเรามาเลยเดี๋ยวผมแป๊บนึง นี่ มันสามารถส่งนี้ได้ นี่นี้ได้อ๋อ อ๋อ ไม่เอาไปบุดก่อน
ไม่เป็นไรลูกสงสัยมันจะบอมตอนที่ลูกตกลงไปเมื่อกี้ ได้ละ
มันสามารถส่องนี้ได้ เอาไม่มันสามารถเป็นอย่างนี้ได้ นี่นะ ดัง
มามีว่าออกมาเล่นข้างนอกไหมอะกลัวกลัวลูกบอมอีกอ่ะกลัวบอมยูเฮดอ่ะ
โอเคเดี๋ยว
ได้ไหมคานออกมาแล้วคานออกมาระวังหัวด้วยตอนคานนะเร็ว
เดี๋ยวผมรูด
เล่นเล่นข้างนอกได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ
ให้มามีเปิดให้
ี ออกมาข้างนอกได้แล้วค่ะแม่กลัวหัวลูกบอมอีกอ่ะ
เนี่ย
โอเคมีรูปทรงอะไรบ้างคะ
เนี่ย มีรูปทรงสองเส้นเป็นรูปแปลกประหลาด
เป็นรูปแปลกประหลาดนะคะ
มันชื่อว่าลำไส้
มันคล้ายๆกับลำไส้ใช่ไหม
แต่มันแต่มันคือนาฬิกาทราย
โอเค
แต่มันคือมันเป็นสองแท่ง
แล้วรูปต่อไปล่ะคะ
ขวดซอง
เป็นครัวซองที่ใครชอบกิน
ตรงนี้
หมาม
อันนี้เป็นรูปหัวใจอยู่ในใจ
ี โอ้
อันนี้รูปวงกลม
อันนี้เป็นรูปวงกลม
เหมือนเหมือนไส้คอเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นกุมารทองก็ได้นะ
มันก็ทักเลย
หัวใจด้วยหัวใจของผม
อืม
ปิดคลิปให้หน่อยแล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ลาซาด้าหรือว่าร้านค้าทั่วไปก็ไม่มี
ร้านค้าทั่วไปไม่มีเหรอคะ bye bye หน่อยปิดคลิป bye bye หน่อย
เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเค bye bye
ทำ กันนี้นะ
ใครอยากได้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้นะคะแต่ว่าต้องเป็นเด็กดีก่อนนะถึงจะได้ของเล่น
บ๊ายบาย เป็นเป็นไส้คอกระดาษ
เล่นใจค่ะก็ได้นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย